สบายดีสบายดีท่านผู้ชมสบายดีพ่อย่าแม่ย่าแล้วก็สบายดีป้าลุงหมดสุขุสุคนเด้อสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลเนาะที่กำลังเข้ามารับชมช่องสาวลาวสาวสะคึนใต้ในมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ก็พบกับสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สาวลาวก็มาเฮ็ดคลิปขอบอกขอบใจพ่อย่าแม่ย่าเพิ่นผู้อยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะก็คือแม่ย่าหนูฤทธิ์เพิ่นก็มีปัจจุปัจจัยแล้วก็มีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือแบ่งปันพี่น้องเพิ่นก็ส่งเงินมาให้สาวลาวอยู่จำนวนห้าแสนกีบเด้อพี่น้องเด้อนี่ดิสาวลาวก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยเลยเงินจำนวนห้าแสนกีบพี่น้อง แล้วก็มีหมวกสองหัวพี่น้องให้สาวลาวกับบ่าวใหญ่คนละหัว ใส่ไปดำนาดำไห้พี่น้องเพิ่นว่าเห็นแดดแห้งเพิ่นว่าสิแหละ <laughs> แล้วก็เลยซื้อหมวกให้นำคนละหัว
เบิ่งหน้านี่ข้าวเหนียว
ซื้อหมวกให้นำคนละหัวแล้วก็มีเงินอยู่จำนวนห้าแสนกีบสบายดีนะแม่
สบายดีแม่ย่าขอมกขอบใจเด้อที่ได้ส่งส่งมาให้นี่ขอมกขอบใจให้อยู่ดีมีแฮ
ส่งแล้วก็
ง
ส่งแล้วแก้วน้ำยาไปใช้เลยเฮาเอามาตั้งที่นี่
บุญค้ำบุญชูเด้อให้ลาภให้รวยส่งก็งามงามนี่
แก้วน้ำยากับส่ง
แค่น้ำยาก็งามงามนี่
แก้วน้ำยากับส่งก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อแม่ย่าเด้อ
นะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ขอบอกขอบใจหลายๆ
ขอบมุกขอบใจอ่าให้บุญค้ำบุญชูมันยืนแล้วแต่นี้ไปได้มายามบ้านยามสองได้
<laughs> ดีใจหลายแม่มาได้ได้แก้วน้ำยา
ได้แค่น้ำยาได้ส่งเดี๋ยวดีใจอืมขอบมุกขอบใจหลายๆโอ้ยจะแม่นงาม
ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่ย่าเด้อให้ลูกให้หลานมาสำใดก็ให้ได้คืนไปร้อยเท่าพันเท่าพุ่นเด้อแม่ย่าเด้
งามแท้ๆนี่ฮะ
อ ให้บุญค้ำบุญชูเจ้าให้อายุมั่นขวัญยืนให้ได้มายามบ้านยามช่องเด้อแม่ย่าเด้อให้ได้มายามบ้านสิคืนนะ <laughs> นี่เงินห้าแสนกีบนี่จักหน่อยก็ไปซื้อน้ำมันมาเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เด้อแม่ย่า
ได้ข้าม
<laughs> ขอบอกขอบใจแม่ย่าหลายๆอยู่ดีมีแฮง
งามแท้ๆแม่ย่าเอ้ยนี่นี่นี่
ขอให้สบายเห็นแก้วน้ำยางามอีหลีขอมกขอบใจขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่ย่าเด้อนี่ๆๆ นี่ อีแม่เราก็สิถือลงวัดวันศีลนี่แหละวะ
มันสินเพ่งนี่แล้วเขาพรรษานี่แหละสิถือลงไปโซ่นี่
นี่เงินกะจังหน่อยก็ไปซื้อน้ำมันมาเห็นหน้าเห็นไห้แล้วแม่ย่าเงินจำนวนห้าแสนกีบคนมุกขอบใจหลายๆเด้อแม่ย่าเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนให้บุญค้ำบุญชูเจ้าเด้อสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวย
ให้ได้มายามลูกยามหลานได้ งามงามนี่
มาฮอดนี้ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อมาค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง
เอ้า เฮ็ดได้แล้วออกอันนี้
อืม อาโกอยากใส่มันเอาออกมาเป็น
บ่เป็นแล้วเอ
นี่เปิดปาก
อ
อีเมมาเห็นได้เอาออกกันซะ <laughs> ใส่ก็จนบ่เป็นอย่าว่าหลาย นี่
ไป
นี่งามใส่ใส่ก็ต้อง
ไปกุมเอาแต่อันแหลมๆมันนี่มันบ่ออก
มาคนนี้ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องบ๊ายบายสบายดี
ไปดีมิญา
อ่า